ก็โอเคครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับกลับมาสำหรับผมนะครับเต้ยเซียนกันอีกแล้วนะครับก็วันนี้นะครับเหมือนเดิมหรือเปล่าไม่ไม่เหมือนเดิมเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับเราเนี่ยจะมาแจกโค้ดนะครับและสองนะครับวันนี้เราจะมาบอกด้วยนะครับว่าโค้ดที่เราจะแจกในวันนี้ได้อะไรกันบ้างก็ต้องขอบคุณไอ้ภูนะครับใครที่ได้ดูไลฟ์เมื่อวานก็จะรู้ครับว่าภูคือใครนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็น่าจะไลฟ์เหมือนเดิมนะประมาณที่สองนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เท่าที่แบบว่าเรียงตามไทม์ไลน์แล้วอาจจะได้ลง All Star ด้วยนะครับพรุ่งนี้ก็ต้องรอดูตอนเช้าๆนะสำหรับ All Star ที่พี่ตัดคลิปทันอะไรทันนะครับโอเคมาก็ในวันนี้เพื่อเป็นการเสียเวลาคลิปนี้ผมไม่อยากให้เกินห้านาทีนะครับโอเคมาก็ใครที่อยากจะดูโค้ดทั้งหมดแล้วเนี่ยหรือว่าทั้งมวลทั้งหมดโค้ดทุกอย่างที่พี่หามาได้ในปี สองพันยี่สิบสอง เราจะได้อะไรกันบ้างก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ผมขอคนละหนึ่งไลค์แล้วก็ขอคนละหนึ่งติดตามนะครับถ้าถึงหนึ่งแสน sub นะครับเราสัญญาอะไรกันไว้จำได้หรือเปล่าแจก ultra lucky สิบรางวัลครับทุกคนถ้าใครได้แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปงั้นไปเริ่มต้นดูคลิปได้เลยดีกว่าครับว่าคลิปในวันนี้จะมีโค้ดอะไรกันบ้างไปไปดูกันเลยครับน้องชาย
ใครที่กำลังมองหานะครับร้านเติม Robux พี่ขอแนะนำนะครับเพจ เอฟ ดี ซี Shop นะครับลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้นะครับมีบริการเติม Robux สุดคุ้มนะครับและที่สำคัญนะครับยังรับเติมเกมต่างๆไม่ว่าจะเป็น Free Fire หรือว่าจะเป็น อาร์ วี และยังรับกดผล Blox Fruits อีกนะครับท่านผู้ชม rate แปดแล้วก็จะมีรับกดเพจ All Star สุดคุ้ม rate แปดเช่นเคยนะครับผมก็เรียกได้ว่าคุ้มจะจัดสำหรับเพจ เอฟ ดี ซี Shop นะครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการเกรียนนะครับเพราะมีคนติดตามอยู่ทั้งหมด แปดหมื่นห้าพัน นะครับตอนนี้ก็ใครที่สนใจก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้อย่าลืมมาสนับสนุนร้าน เอฟ ดี ซี Shop กันได้นะครับน้องชาย
โอเคมามาที่โค้ดอันแรกเลยดีกว่านะผมโค้ดอันแรกก็คือ สอง เค สองสอง นะครับโค้ดนี้นะครับเท่าที่ดูมาจะได้ lucky นะครับผมสองอันนะครับแล้วก็เงินสองเงินสองก้อนเงินธรรมดานะครับแล้วก็จะได้ดาวเหรียญดาวหนึ่งเหรียญนะครับก็จะมาดูว่าได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวดูกันครับว่ากระเป๋าเรามีอะไรโอเคตอนนี้เรากระเป๋ามีแค่ตั๋วหนึ่งอันนะครับแล้วก็เย็นบูทหนึ่งอันละกันโอเคมาพร้อมนะ สอง เค แล้วก็สองสองนะครับไปปึ๊บ นี่ก็จะตามนี้เลยนะครับเป๊ะนะครับผมโอเคมาต่อไปนะครับจะเป็นโค้ดคริสต์มาสอันนี้โค้ดที่ผมไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยมันจะหมดอายุหรือเปล่าในปีนี้นะครับเพราะว่ามันมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าแล้วนะครับคือมานานแล้วเหมือนกันนะท่านผู้ชมครับโอเคมาเขียนไปเลยครับ C C ตัวใหญ่เลยนะ C H แต่โค้ดพี่จะแปะทุกโค้ดไว้เลยใต้คลิปนะครับก็ใครที่อยากจะดูคลิปก็คือมันก็ใส่โค้ดเหมือนในด้านล่างนั่นแหละแต่ว่าคลิปอะมันจะบอกด้วยว่าโค้ดที่ใส่เนี่ยได้อะไรบ้างนะครับผมแต่ถ้าใครไม่อยากดูคลิปก็เลื่อนไปด้านใต้ใต้ใต้เมนก็ได้ครับก็จะเจอกับโค้ดทั้งหมดที่พี่เขียนไว้นะครับก็จะมีโค้ดที่ใช้ได้แต่ถ้าใครมีโค้ดที่พี่ไม่ได้เขียนไว้ก็บอกได้นะเพราะว่าพี่ก็ รู้โค้ดเท่าที่รู้ประมาณนี้ครับส่วนคริสต์มาสนะครับผมก็จะได้เท่าที่รู้เลยนะอันนี้สิบอันนะครับผมแล้วก็จะเพิ่มอันนี้มาอีกสามอันนะครับเย็นบูทจากเดิมที่มีอยู่ประมาณ สองอันไม่ได้เพิ่มเย็นบูทมาสี่อันเลยนะครับเพิ่มมาสี่อันแล้วก็เพิ่ม damage boost มาอีกสามอันนะครับก็ได้อันนี้สิบอันนี้สามแล้วก็อันนี้สี่นะครับรวมทั้งหมดเป็นสิบเจ็ดนะครับผมก็เรียกได้ว่าคุ้มจะจัดสำหรับโค้ดคริสต์มาสนะครับผมโอเคมาต่อไปนะครับเป็นโค้ดที่สามนะครับก็โค้ดที่สามชื่อว่า All Trade Mark อันนี้ผมไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะก็จะมาดูว่าได้อะไรกันบ้างนะครับผม O T R A D E นะครับแล้วก็ M A R K นะครับผมโอเคมาถูกปะโอเค T I D น่าจะเป็น O Trade Mark เพราะว่า เหมือนถ้าแสดงก็น่าจะแบบโอ้ไอมาร์คมันน่าจะเอาเทรดมาหรือเปล่าไม่เดานะเดาไปปุ๊บ เพิ่มมาหนึ่งอย่างคืออะไรวะโอ้โห ดี วาย ด้วยอันนี้ผมใส่ยังผมก็ไม่รู้นะเนี่ยอุ้ยอย่าลืมไปตามกันนะครับอย่าลืมไปใส่โค้ดนี้ด้วยเพราะว่า ดี วาย เนี่ยผมเห็นร้านรับฟงร้านรับฟาร์มเนี่ยเขาเห็นเขารับกันที่ห้าสิบบาทนะครับต่อ ดี วาย หนึ่งลูกนะครับก็กด Meteor เอาหาก็ห้าสิบบาทนะครับผมก็เรียกได้ว่าหนักหน่วงอยู่เหมือนกันแต่น่าจะไม่ค่อยมีคนจ้างนะเพราะว่ามันน่ามันหาง่ายครับ ดี วาย สำหรับผมนะหาง่ายหนึ่งคือถ้าที่ผมรู้นะหา ดี วาย ยังไงสามอย่างเท่าที่ผมรู้นะครับหนึ่งกล่องทองนะครับสอง Meteor สามสุ่มไอ้ด่าน Hunter Hunter ครับที่มันเป็นตู้ตู้หมุนนะรอบละหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า Robux ครับอันนั้นไม่คุ้มแต่ถ้าคุ้มสุดก็คือ Meteor นะครับมันไม่เสียตังค์แต่ถ้าแบบ คุ้มจริงๆก็คือกล่องทองนะครับแต่ว่ากล่องทองเนี่ยเราเสียตังค์นะครับผมเสียตังค์ยังไงก็คือบางคนแบบอยากได้รัวๆเยอะๆก็ต้องเติมเพื่อที่จะซื้อให้แบบ มัน skip time ได้หรือไม่ก็ไปซื้อกล่องจากในกลุ่มละยี่สิบห้าบาทเหมือนที่ผมทำคลิปนะครับหรือไม่ก็รอเวลาสองชั่วโมงนะครับกล่องทองที่ผมรู้นะแล้วก็อนาคตอาจจะไม่มีแล้วก็ได้นะครับเพราะมันเป็นกล่องของคริสต์มาสนะทุกคนดูครับโอเคมาต่อไปนะผมเป็นโค้ดที่สี่นะครับโค้ดอันนี้ก็เป็นชื่อโค้ดของแบบใหม่เลยครับคุณดู Flame City นะครับ F L A M E แล้วก็ City นะครับโอเคเราจะดูว่าได้อะไรบ้างนะครับ ผมได้มาสิบเจ็ดอย่างค่อนข้างที่จะหนักหน่วงเหมือนกันนะครับโค้ดที่สี่นะครับเดี๋ยวจะดูว่าได้อะไรกันบ้างนะครับผม ไปอันนี้ดูเหมือนว่าจะได้อันนี้มาห้านะครับ Secret Fruit ห้าอันแล้วก็ Mythical Fruit นะครับอีกสิบอันนะครับก็รวมกันเป็นสิบห้าแล้วอีกสองอย่างคืออะไรวะ Lucky อะ Lucky อีกหนึ่งอันนะครับแล้วก็ Super เย็น Boost นะครับอีกหนึ่งอันโอเคกลายเป็นสิบ สิบห้าแล้วก็หก สิบเจ็ดโอเคครบแล้วนะครับโอเคมาต่อไปนะคนดูครับเป็นโค้ดที่หนึ่ง สอง สาม สี่โค้ดที่ห้าอันนี้ก็จะเป็นโค้ดสุดท้ายเพราะว่าถ้าที่ผมรู้ตอนนี้มีแค่ห้าโค้ดนะครับใครที่มีโค้ดเยอะมากกว่านี้ก็บอกพี่ได้นะเพราะพี่รู้แค่โค้ดเดียวจริงๆก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับอ่า M I L F A V E S โอเค ปึ๊บใส่ไปเลยได้มาสามอย่างเดี๋ยวจะดูนะว่าได้อะไรกันบ้างนะครับท่านผู้ชม ได้อะไรเอ่ยปึ๊บอ่ะถ้าที่ผมเห็นได้ชัดเลยก็คือ จะได้เหรียญอันนี้มาหนึ่งเหรียญนะครับก็เรียกได้ว่าเหรียญนี้ประมาณ ลงดันประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงน่าจะสองชั่วโมงน่าจะได้นะครับเหรียญเนี้ยนานเหมือนกันนะนานอยู่ แล้วก็เหมือนจะได้อะไรอีกครับได้อันนี้มาอีกสองอันแค่นี้มั้งถ้าถ้าผมรู้นะ ใช่แล้วก็ เอ็กซ์ พี Boost ด้วยหรือเปล่านะครับ ใช่ไหมมี เอ็กซ์ พี Boost ด้วยปะเออมี เอ็กซ์ พี Boost ด้วยหนึ่งอันนะครับแล้วก็เหรียญหนึ่งอันใช่ไหมแล้วก็อันนี้อีกสองอันก็รวมกันเป็นสี่ใช่ไหมครับทุกคนก็ที่ผมรู้ก็ประมาณนี้สำหรับโค้ดนี้ที่ได้นะครับก็ใครที่ยังไม่ได้ใส่โค้ดไหนก็ลองไปใส่กันดูครับก็โค้ดเดี๋ยวพี่แปะไว้ด้านล่างใต้คอมเมนต์เลยนะครับคนดูโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ใครที่ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็วันนี้น่าจะ ห้าโมงหกโมงน่าจะไลฟ์เหมือนเดิมนะครับเริ่มใหม่วันที่สองเดี๋ยวลองมาดูกันได้ผมจะพยายามไม่เป็นอันสุดท้ายนะครับเมื่อวาน เมื่อวานมันเพลียครับผมหลับแบบโหหลับสองสองสามทุ่มเมื่อวานผมก็หลับแล้วตื่นทีก็เจ็ดโมงเช้าครับก็วันนี้ก็น่าจะไลฟ์ยาวๆเท่าที่จะไหวแล้วกันนะครับคนดูโอเคครับก็สำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าซีทุกคนบ๊ายบายนะครับผมเจอกันครับ